สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับมาเจาะลึกดวงชะตากันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาดูกันว่า พลังงานโดยรวมในช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีดัง ๆ เลยสำหรับชาวราศีพิจิกครับ เลข 37 จากงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ บอกเลยว่าเข้าเป้าเต็มๆ ใครที่ได้รับโชคไปก็ดีใจด้วยจริง ๆ นะครับ นี่แหละครับที่ยืนยันว่าการมองภาพรวมของพลังงานเนี่ย มันน่าสนใจและมีอะไรซ่อนอยู่เสมอเลย โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าสำหรับการพยากรณ์ในช่วงวันที่ 24 พฤศจิกายน ไปจนถึง 5 ธันวาคมนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมองหาเนี่ยไม่ใช่แค่คำทำนายแบบแยกส่วนของแต่ละราศีนะ แต่เราจะมองไปที่ภาพรวมของพลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ทั้งหมดเลย ซึ่งมันน่าค้นหามากครับว่า โอกาสและอุปสรรคที่แต่ละราศีเจอเนี่ย มันสะท้อนภาพอะไรที่มันใหญ่กว่าดวงของคนคนเดียวหรือเปล่า มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือกลุ่มราศีแห่งการเริ่มต้น ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยราศีเมษ พฤษภ และเมถุนครับ เปิดมาที่ราศีแรกเลยครับ ราศีเมษ ดูเหมือนว่าพลังงานทั้งหมดเนี่ยจะพุ่งเป้าไปที่เรื่องงานแบบเต็มๆเลยนะคะ เป็นพลังแห่งการบุกเบิกของจริงเลย เอาละครับ มาดูรายละเอียดกันหน่อย ที่น่าสนใจมากก็คือ การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มาแบบมือเปล่านะครับ เพราะในด้านการเงินจะมีรายรับจากงานเก่าๆเข้ามาเสริมสภาพคล่องด้วย เหมือนกับว่ามีทุนจากผลงานในอดีตมาช่วยส่งเสริมโปรเจกต์ใหม่ แต่มีคำเตือนที่ชัดเจนมากว่า ความใจร้อนซึ่งเป็นธรรมชาติของชาวเมษเลยนะ อาจจะทำให้โอกาสดีๆ ที่เข้ามาเนี่ยสะดุดไปได้ง่าย ๆ เลยครับ ต้องระวังนิดนึง สำหรับทิศมงคลของชาวเมษคือทิศตะวันตกนะครับ ส่วนเลขนำโชคที่น่าสนใจในช่วงนี้ก็คือ 5 19 99 และ 915 ครับ พอราศีเมษออกสตาร์ทไปแล้ว ก็มาถึงคิวของราศีพฤษภครับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการเปลี่ยนโหมดเลย จากพลังที่พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว มาการสร้างความมั่นคง สร้างฐานที่แข็งแรง ให้กับสิ่งที่เริ่มต้นขึ้นมานั่นเอง จุดที่น่าสนใจมากของชาวพฤษภคือความเชื่อมโยงระหว่างบ้านกับการเงินครับ คือมันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะ โอกาสทำเงินก็มาจากที่ดิน สวนหรือผลผลิตต่างๆ แถมคนให้โชคก็คือผู้ใหญ่ในครอบครัวเราเอง เรียกได้ว่าทุกอย่างหมุนรอบบ้านเลยครับ แต่ก็มีคำเตือนว่าการเดินทางอาจจะช้าลงหน่อย และต้องระวังปัญหาเรื่องเอกสารที่ดิน ซึ่งก็สมเหตุสมผลดีนะครับ เพราะเมื่อเราโฟกัสกับการสร้างฐานให้แน่น การจะขยับขยายไปข้างนอกมันก็อาจจะช้าลงเป็นธรรมดา และเลขมงคลสำหรับชาวราศีพฤษภในงวดนี้ก็คือ 2 6 26 และ 826 นะครับ จากการสร้างฐานที่มั่นคงของพฤษภเราขยับมาที่ราศีเมถุน ซึ่งเป็นราศีแห่งการสื่อสารโดยแท้จริงเลยครับ ดูเหมือนว่าพอฐานแน่นแล้วก็ถึงเวลาประกาศให้โลกรู้กันแล้วล่ะ พลังของการสื่อสารนี่โดดเด่นมากจริง ๆ ครับ และมันก็กระจายไปทุกมิติของชีวิตเลย ไม่ใช่แค่เรื่องงานที่วิ่งเข้ามาเยอะมาก แต่ยังรวมไปถึงเรื่องความรัก ที่มีเกณฑ์จะพบรักผ่านช่องทางออนไลน์ และโอกาสสำคัญสำคัญในชีวิตก็มาจากเพื่อนนี่แหละครับ ที่คอยช่วยเหลือบอกต่อ แต่แน่นอนว่าดาบสองคมของการสื่อสารก็ชัดเจนมากเหมือนกัน คือต้องระวังเรื่องข่าวลือ และการที่งานจะเข้ามาเยอะจนล้นมือได้ ต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดีๆเลยครับ ทิศมงคลของชาวเมถุน คือทิศตะวันออกครับ ซึ่งเป็นทิศแห่งการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงเลย ส่วนเลขมงคลคือ 3 7 และ 57 03 พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เอ๊ะ สามราศีแรกนี้มันเหมือนขั้นตอนการสร้างธุรกิจสตาร์ทอัพเลยนะครับ คือเมษเป็นคนริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ พฤษภเป็นคนสร้างออฟฟิศ สร้างระบบหลังบ้านที่มั่นคง แล้วเมถุนก็คือฝ่ายการตลาดที่ออกไปประกาศให้โลกรู้ โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากจริง ๆ ครับ เอาละครับ จากพลังงานที่พุ่งไปข้างหน้า เรากำลังจะเข้าสู่กลุ่มราศีที่ 2 ที่ข้อมูลเน้นเรื่องอารมณ์และความมั่นคงภายใน อย่างราศีกรกฎและสิงห์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นธีมที่แตกต่างจากกลุ่มแรกอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เริ่มที่ราศีกรกฎครับ ซึ่งกลับมาที่เรื่องบ้านอีกครั้ง แต่ดูเหมือนจะเป็นคนละมิติกับของพฤษภนะครับ ถ้าบ้านของพฤษภเน้นความมั่นคงทางวัตถุจับต้องได้ บ้านของกรกฎในช่วงนี้จะเน้นไปที่ความรู้สึกและจิตใจมากกว่าครับ ในสไลด์นี้เราจะเห็นว่ารายละเอียดหลายอย่างเนี่ยคล้ายกับราศีพฤษภเลยนะคะ โอกาสสร้างรายได้ก็มาจากที่ดินและผู้ใหญ่ในครอบครัว ความรักก็อาจจะมาจากคนใกล้บ้าน แต่หัวใจสำคัญของกรกฎคือ ความมั่นคงทางอารมณ์ที่บ้านมอบให้ครับ โปรเจกต์ที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยถึงได้โดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ แต่ก็ต้องระวังปัญหาเรื่องเอกสารและการเดินทางที่อาจจะล่าช้าเช่นกันครับ มาถึงเลขมงคลของราศีกรกฎกันบ้างครับ นั่นก็คือ 4 9 4 9 9 90 และ 904 ครับ จากพลังงานที่ดึงเข้าข้างในของกรกฎ พอมาถึงราศีสิงห์นี้เหมือนระเบิดพลังออกมาเลยครับ ข้อมูลใช้คำว่าพูดเป็นเงินกันเลยทีเดียว เป็นช่วงที่การแสดงออกและตัวตนของชาวสิงห์มีพลังสูงสุดจริง ๆ ชื่อเสียงและคำพูดกลายเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวสิงห์ในช่วงนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสอนงานออนไลน์นี่รุ่งสุดๆ แถมมีรายได้ก้อนใหญ่เข้ามาแบบนับไม่ทันเลย โอกาสได้งานสำคัญสำคัญก็มาจากคำพูดนี่แหละครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือเรื่องความรักก็มีเกณฑ์คนเก่าจะกลับมาด้วย ซึ่งก็ถือเป็นการทดสอบทางอารมณ์อีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน และนี่คือจุดที่พีคมากครับ พลังและอุปสรรคมาจากเรื่องเดียวกันเลย นั่นก็คือคำพูด คำพูดคือทองคำที่สร้างโอกาสมหาศาล แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวัง อย่าเชื่อคนง่าย และต้องรอบคอบเรื่องเอกสารให้มากที่สุด มันเหมือนกับว่าพอสปอตไลท์ส่องมาที่เราแล้วเนี่ย เราต้องยิ่งรอบคอบในทุกคำพูดและการกระทำ เพราะมันส่งผลกระทบสูงมากครับ ต้องใช้พลังคำพูดอย่างฉลาด และต้องกรองข้อมูลที่รับเข้ามาอย่างรอบคอบด้วยเช่นกัน ส่วนทิศมงคลของชาวสิงห์คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ และเลขนำโชคที่น่าจับตาก็คือ 1 5 และ 159 ครับ เอาละครับ เรามาถึงบทสรุปกันแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันไป จะเห็นได้เลยว่ามีพลังงานหลักอยู่2กระแสที่โดดเด่นและแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆในช่วงนี้ พลังงานกลุ่มแรกก็คือ การลงมือทำและการเริ่มต้นครับ ซึ่งสะท้อนผ่านกลุ่มราศีเมษพฤษภและเมถุน ที่มีแรงผลักดันมหาศาลในการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ สร้างฐานให้แน่น แล้วก็สื่อสารออกไป ในขณะเดียวกันก็มีพลังงานอีกด้านหนึ่งคืออารมณ์และการทบทวนภายใน ที่สะท้อนผ่านราศีกรกฎและสิงห์ซึ่งจะเน้นความต้องการสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ และพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองครับ และคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกท่านได้ลองไปคิดกันก็คือ แล้วเราจะนำพลังงานทั้งสองด้านนี้ ทั้งการเริ่มต้นและอารมณ์ มาปรับใช้ให้เกิดความสมดุลในชีวิตของเราในช่วงนี้ได้อย่างไร ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ